สิ้นเสียงเพลงบรรเลงกล่อมใจ ตบเท้าเดินออกไปในโลกกว้าง มีสายลมนำทางพัดพา ไปตามสายทานแห่งฝันที่ยาวไกล มีน้ำตาขวากน้ำสายฝน ลมกรด
หายไปครึ่งตัว
มีเหล่านก เปล่งเสียงกำลังใจ
ไปได้ไปได้ไปได้ไปเลยไปเลย
ออกโบยบินสู่ฟ้านภา กว้างใหญ่ ออกไป ไกลสุดหูริบตา ดาดาดา ดา ดาดา ดา ดาดา สิ้นเสียงเพลงบรรเลงกล่อมใจ ตบเท้าเดินออกไปในโลกกว้าง มีสายลมนำทางพัดพา ไปตามสายทานแห่งฝันที่ยาวไกล
พี่โดน18มงกุฎหลอกอ่ะ
ตา ขวากน้
เห็นเต้าไหมเห็นเต้า
เอเชีย
ำสายฝน
ไหม
ประเทศไทย
ลมกรด
ในป่า
มีเหล่านก
ดิบชื้น
เปล่งเสียงกำลังใจ
ตะวันออกเฉียงเหนือไม่ใช่ดิ ภาคเหนือของประเทศไทย
ออกโบยบิน
ภาคอะไรนะ ตกเฉียงเหนือ
สู่ฟ้า
ภาคเหนือไม่ใช่หรอ
นภา กว้างใหญ่ ออกไป ไกลสุดหูริบตา ดาดาดา
มันต้องมีสักตัวว่ะ
ดา ดาดา
เอาจับเด้งก่อนจับเด้งก่อนนี่
ดา ดา ดา
ต้องมีสักตัววะ
สิ้นเสียงเพลงบรรเลงกล่อมใจ
โฟกัสที่ออยแล้ว
เท้า
ออยอย่ากรีดนะ
ไปในโลกกว้าง
ได้ได้นะ
เออ
มีสายลม
เดี๋ยวรอกูข้างหลัง
เอา เออ
พัดพา ไปตามสายทานแห่งฝันที่ยาว
เก็บแปบขึ้นมาทันที
ตบตา
ไกล มีน้ำตา
น้ำอะไร
ขวากน้
น้ำอะไร
น้ำปลานะ
ำสายฝน ลมกรดมีเหล่านก เปล่งเสียงกำลังใจ
เออ
ออกโบยบินสู่ฟ้านภากว้างใหญ่ ออก
ไปเทีละคนเลย
ไป ไกลสุด
สวยจริง
หูริบตา
ฮัลโหล
ดาดาดา
ไปไหนกัน
ดา
อ่ะวิดีโอ
ดา
ถึงยัง ถึงแล้วเว้ยกลับบ้านกลับบ้าน
บรรเลงกล่อมใจ ตบเท้าเดินออกไปในโลกกว้าง มีสายลมนำทางพัดพา ไปตามสายทานแห่งฝันที่ยาวไกล มีน้ำตา ความน้ำสายฝน ลมกรด เรานก เปล่งเสียงกำลังใจ
พี่ป่ะ
ออกโบยบินสู่ฟ้า น้ำพากว้างใหญ่ ไป ไกลสุดหูลิบตา ดาดาดา ดา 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 ดา
นี่เหมือนเป็นนี่เลยอะเหมือนเล่น
สิ้นเสียงเพลงบรรเลงกล่อมใจ ตบเท้าเดินไปใน
นี่ดีกว่า
โลกกว้าง
เออ
สายลม นำทางพัดพา สิ้นเสียงเพลงบรรเลงกล่อมใจ ตบเท้าเดินออกไปในโลกกว้าง มีสายลม